เรือกวาดทุ่นของรัสเซียโอเล็กซานเดอร์โอบูคอฟ
3 октября 2024 года.
ต้องจอดรอซ่อมอีกนาน
Александр Обухов.
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ 8 ตุลาคม 2024 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครน ได้ปฏิบัติการทำให้เรือกวาดทุ่นของรัสเซียต้องจอดรอซ่อมไปอีกนานครับ ตามการรายงานได้ระบุว่า เรือเก็บกวาดทุ่นของรัสเซียที่มีชื่อว่าโอเล็กซานเดอร์โอบูคอฟ ถูกหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนได้ใส่วัตถุบางอย่างเข้าไปในระบบของเครื่องยนต์ จึงทำให้เครื่องยนต์ขัดข้องและใช้การไม่ได้ วัตถุบางอย่างที่มีการพูดถึงก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวัตถุอะไรครับ แต่ตามการรายงานได้ระบุว่าหลังจากที่ได้ใส่วัตถุแปลกปลอมบางอย่าง เข้าไปในระบบเครื่องยนต์ของเรือ จึงทำให้น้ำไม่สามารถเข้าไปหล่อเย็นในเครื่องยนต์ได้ และทำให้เครื่องน็อกครับ หน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนได้ปฏิบัติการในครั้งนี้ในระหว่างที่เรือลำดังกล่าว
Производится главным двигателем синим попаданием внутрь двигателя.
จอดอยู่ในท่าเรือบันติส
Была
ในแคว้น
разорвана турбина,
คาลินินกราด
снят конденсатор,
เรือชั้นอเล็กซานเดอร์ ซึ่งเป็นชื่อเรียกของรัสเซียที่เรียกว่า Project 12770 อเล็กซานเดอร์ริ
отверстие,
ส
в которое поступала вода в
เป็นเรือกวาดทุ่นระเบิดรุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซีย ที่ออกแบบโดยบริษัทอันมาส มันถูกสร้างขึ้นที่อู่ต่อเรือสเรตเน่เนฟสกี้สำหรับกองทัพเรือรัสเซียครับ มันมีการวางกระดูกงูในวันที่ 22 กันยายนปี 2011 ตามการรายงานได้ระบุว่าความสามารถของช่างต่อเรือนั้น สามารถวางกระดูกงูได้ใช้เวลาเพียงแค่ 1 วันครึ่งเท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็สามารถต่อจนสำเร็จและปล่อยลงน้ำในเดือนมิถุนายนปี 2014 ตามการคาดการณ์ได้ระบุว่าเรือแบบนี้ของรัสเซีย
29 сентября
อาจจะมีถึง
2024 года.
40-50 ลำ เรือรุ่นนี้มีความยาว
Город Балтийск.
61 เมตร
Нарышев Александр.
และกว้าง 10.2 เมตร และใช้เครื่องยนต์สเวดด้า M503 จำนวน 2 เครื่อง มันเป็นเครื่องยนต์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1970 ครับ มันถูกสร้างขึ้นในสมัยสหภาพโซเวียต สิ่งที่จะเป็นปัญหาต่อไปซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับหน่วยซ่อมบำรุงเรือรุ่นนี้ นั่นก็คือการหาอะไหล่และเครื่องยนต์ที่จะมาทดแทน อุปกรณ์ที่เสียหายไป เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากมาก จากเหตุการณ์ที่ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีคลังน้ำมันของรัสเซียในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวแหลมไครเมียเมื่อวานนี้ 7 ตุลาคม 2024 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่ายูเครนได้ใช้โดรนรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการพัฒนาขึ้นมาเข้าทำการโจมตี ไม่มีการเปิดเผยครับว่ารุ่นใหม่ล่าสุดมีหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ผลจากการที่โดรนรุ่นใหม่ล่าสุดของยูเครนที่พุ่งทะยานเข้าใส่คลังน้ำมันในเฟโอโดเซีย ซึ่งเป็นคลังน้ำมันสำรองของรัสเซียนั้น ทำให้ถังน้ำมันขนาดใหญ่ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง และอีก3ถังก็เกิดไฟลุกไหม้ต่อไป แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าไม่ใช่เพียงแค่คลังน้ำมันเท่านั้นที่เกิดไฟลุกไหม้ แต่ว่าบริเวณท่าเรือที่เป็นจุดจ่ายน้ำมัน ก็ถูกไฟลุกไหม้ด้วยเช่นกันครับ บริเวณท่าเรือนั้นก็จะเป็นท่าเรือที่ใช้สำหรับจ่ายและเติมน้ำมัน บริเวณท่าเรือสำหรับจ่ายน้ำมันนั้นเป็นท่าเรือที่จ่ายน้ำมันให้กับเรือทั้งหมด ภายในพื้นที่คาบสมุทรไครเมีย ก็เป็นสิ่งที่ยูเครนดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ คือลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซีย คือการโจมตี สิ่งที่จะสนับสนุนกองทัพรัสเซียให้ไปทำการรุกรานโจมตียูเครน ดังนั้นยูเครนจึงได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีคลังน้ำมันสำหรับกองทัพรัสเซียครับ แอดมินขอแก้ไขข่าวครับ แอดมินอ่านผิดเมื่อวานนี้ กรณีที่อิหร่านใช้ ballistic missile โจมตีเข้าใส่อิสราเอลในวันที่ 1 ตุลาคม 2024 ที่ผ่านมา ที่แอดมินได้บอกว่า ฝ่ายอิหร่านได้ออกมาประกาศว่าสามารถจัดการกับเครื่องบินซู 35 ของอิสราเอล แอดมินขอแก้ไขเป็น F-35I ครับ ฝ่ายอิหร่านก็บอกว่าสามารถจัดการกับเครื่องบินรบ F-35I ของอิสราเอลได้นับ 20 ลำ บางท่านก็บอกว่านั่นมันเป็นข่าวปลอม สื่อข่าวบางแห่งได้บอกว่าอิหร่านสามารถจัดการเครื่องบินรุ่นอื่นๆของอิสราเอลได้ด้วยจากเหตุการณ์ดังกล่าว อันนี้ก็คงจะเป็นการใส่จินตนาการเข้าไปร่วมกับเหตุการณ์ครับ แต่ว่าภาพถ่ายดาวเทียมนั้นก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีหลุม2หลุมเกิดขึ้นภายในสนามบินกองทัพอากาศอิสราเอล และหลังคาโรงจอดเครื่องบินยุบลงไปได้รับความเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า อิสราเอลรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้ว โดยได้รับคำเตือนได้รับการแจ้งเตือนจากอเมริกาว่าอิหร่านจะทำการโจมตีอิสราเอล ดังนั้นอิสราเอลจึงได้นำเครื่องบินรบรุ่น F-35I บินออกไปที่อื่น ท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่า เครื่องบิน F-35I นั้นมันมีราคาแพงมาก ใครจะเอาไปจอดไว้ที่ลานกลางแจ้งโล่งๆ อิสราเอลได้มีการนำไปจอดไว้ภายในโรงจอดเครื่องบินที่อยู่ในถ้ำอยู่ในหุบเขา ประมาณว่า อยู่ในภูเขาที่ถูกเจาะเข้าไป แล้วนำเครื่องบินไปจอด ให้รอดพ้นจากสายตาฝ่ายตรงข้าม อันนี้แอดมินก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ครับ เครื่องบินรบที่มีราคาแพงๆ ก็คงจะไม่มีการนำไปจอดไว้ในที่โล่งแจ้งให้ตกเป็นเป้าสายตาแน่นอน อันนี้แอดมินก็ใส่จินตนาการและความคิดเข้าไปครับ เครื่องบินแพงๆ ก็คงจะต้องมีการบำรุงป้องกันดูแลเป็นอย่างดีพิเศษ สื่อข่าวฝ่ายสนับสนุนกลุ่มเฮชบัลเลาะห์ได้ออกมารายงานว่า กลุ่มเฮชบัลเลาะห์ไม่ต้องรีรอที่จะให้อิสราเอลโต้ตอบกลับไปยังอิหร่าน แต่ว่ากลุ่มเฮชบัลเลาะห์เปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ 7 ตุลาคม 2024 กลุ่มเฮชบัลเลาะห์ที่มีฐานที่มั่นอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน ยังคงเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่หมู่บ้านทางทิศเหนือของอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง โดยต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลได้มีการยิงสกัดกั้นพร้อมกับยิงโต้ตอบกลับไป โจมตีเข้าใส่ฐานปล่อยจรวดของกลุ่มเฮชบัลเลาะห์ที่ยิงโจมตีเข้าใส่อิสราเอล สื่อข่าวหลายแห่งได้มีการจับตาดูว่าอิสราเอลจะเปิดปฏิบัติการโจมตีโต้ตอบกลับไปยังอิหร่านหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของอิหร่านด้านนิวเคลียร์ ในความเป็นจริงแล้วอิสราเอลก็รู้หมดครับว่าแผนที่ตั้งของโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านอยู่ตรงไหนฐานทัพทางทหารของอิหร่านอยู่ตรงไหน เพียงแต่ว่า กำลังรอการตัดสินใจว่าจะโจมตีซึ่งเป็นการโต้ตอบกลับไปยังอิหร่าน ในรูปแบบใดหรือว่าจะโจมตีจุดไหน มันก็มีการรายงานออกมาว่าอเมริกาได้สั่งอิสราเอลบอกว่าขอร้องอย่าโจมตีโรงงานหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านเพราะว่าจะเกิดอันตราย แต่แหล่งข่าวบางแห่งก็บอกว่าอเมริกาได้มีคำสั่งให้ทหาร ของอเมริกาที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลางให้มีการเตรียมตัวให้พร้อมในขีดสูงสุด ในกรณีที่จำเป็นให้หาที่หลบภัย แอดมินคิดว่าเนื่องจากไม่มีใครทราบว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรมันก็คงจะต้องมีการสั่งให้ทุกหน่วยมีความเตรียมพร้อมในทุกด้านในกรณีฉุกเฉินถ้าอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านจริง ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 24 ชั่วโมงครับ ตามการรายงานก่อนหน้านี้ได้ระบุว่าอิสราเอลจะทำการโต้ตอบกลับไปยังอิหร่านภายใน 48 ชั่วโมง นี่ก็ผ่านมา 1 วันแล้วครับ ดังนั้นอีก 24 ชั่วโมงต่อไปนี้ก็คงต้องจับตาดูว่าอิสราเอลจะปฏิบัติการโต้ตอบกลับไปยังอิหร่านอย่างไร แต่ว่าทางสหรัฐอเมริกา ผู้บัญชาการทหารเซนคอมของสหรัฐอเมริกาได้มีการ พบกับผู้นำทางทหารรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลเมื่อวานนี้ 7 ตุลาคม 2024 ได้มีการพูดถึงเหตุการณ์ที่กลุ่มฮามาสได้ทำการบุกเข้าไปยังอิสราเอลเนื่องในวันครบรอบ ที่กลุ่มฮามาสได้ทำการสังหารพลเรือนชาวอิสราเอล และสังหารพลเรือนชาวอเมริกัน รวมทั้งจับกลุ่มชาวอเมริกันไปเป็นตัวประกันด้วย นายพลมิคาเอล อีริก โกลิล่าผู้บัญชาการของ ศูนย์บัญชาการรบของสหรัฐอเมริกาเซนคอม ได้รับฟังเหตุการณ์ที่อิหร่านได้โจมตีอิสราเอลด้วย ballistic missile 181 ลูกจากรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล โยอาฟ กัลลันและพลโทเฮอร์ซี่ ฮาเลวีหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทั่วไปของอิสราเอลในวันที่ 5 และ 6 ตุลาคม 2024 ที่ผ่านมา สหรัฐอเมริกาได้บอกว่า จะหาแนวทางร่วมกับอิสราเอลในการสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค สร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับอิสราเอลรวมทั้งการจัดการการปฏิบัติการของอิหร่านด้วย สวัสดีครับ